ตอนนี้ผมก็สร้างที่พักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับรอบๆ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มันก็จะมืดๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมมิสเตอร์ตีนะครับ วันนี้ผมก็จะมานอนป่าเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพามาดูที่พักที่ผมจะทำนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ถางพวกเศษไม้หรือว่าหญ้าออกหมดนะครับ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่กองไฟก่อไว้ไกลหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยย้ายมาอยู่ข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปตัดไม้ไผ่แล้วก็ไปตัดใบกล้วยมาทำเป็นหลังคานะครับ นะครับ ผมก็เจอไผ่ที่ผมต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะตัดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็เนี่ยจะใช้เป็นเสานะครับ นี่เลยนะครับไผ่ที่ผมตัดไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปตัดใบกล้วยนะครับ เอานะครับตอนนี้ผมก็จะไปตัด ใบกล้วยนะครับ มามุงหลังคานะครับ นี่เลยนะครับต้นกล้วยที่ผมจะตัดนะครับ ต้นนี้เลยนะครับ ครับตอนนี้ผมตัดใบกล้วยผมก็มาเจอ ผลไม้ป่านะครับ นี่เลยนะครับ ผลไม้ป่านะครับ อันนี้ผลไม้ป่านี้กินได้นะครับแต่ผมไม่รู้ชื่อ อร่อย เดี๋ยวผมก็ จะแบกใบกล้วยแล้วก็กลับแล้วนะครับ นี่เลยนะครับใบกล้วยผมอันนี้ผมก็ตัดได้ใบกล้วยเยอะพอสมควรเดี๋ยวผมก็จะแบกกลับแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็จะ ทำ เสาก่อนนะครับ นี่เลยครับเสา ผมจะใช้แค่3เสานะครับ อันนี้ นี่เสาที่1ครับ แล้วก็ เสาที่2ของผมก็นี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำ หลังคาตอนนี้ผมก็วางไอ้คานหลังคาหมดแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะเอาใบตอง มามุงข้างบนนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มุงหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็สร้างที่พักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับรอบๆ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> มันก็จะมืดๆแบบนี้นะครับ ผมก็ทำให้ พวกใบนี้บางหมดแล้วนะครับ กันลม ตอนนี้ก็คือ โคตรน่านอนเลยนะครับ แอร์ธรรมชาตินะครับดูนะครับ แต่นี้ก็คือประตูนะครับ มันก็เป็นต้นไม้สองต้นแบบนี้นะครับ โอ้ยเดี๋ยวผมจะนอนให้ดูนะครับ ชิวๆสบายๆนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะพามาดูข้างนอกนะครับ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีก้อนหินแล้วก็ กองไฟแล้วก็ที่นั่งนี้นะครับ แล้วก็กระเป๋าก็อยู่นี่นะครับ รอบๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ บรรยากาศ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็มืดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะส่องรอบๆให้ดูนะครับ มันก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้ว ตอนนี้ผมก็ จะนั่งนี้สักแป๊บ ผิงไฟสักแป๊บ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเข้านอนแล้วนะครับ นี่เลยนะครับรอบๆ เอาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ จะเข้านอนแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ประตูทางเข้านะครับ ผมก็จะเข้านอนแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ รอบๆแล้วผมก็จะนอนแล้วนะครับ อันนี้เลยนะครับหมอนผม อันนี้ก็ไฟฉาย ผมก็จะนอนแล้วนะครับ บ๊ายบาย พรุ่งนี้มีอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ นะครับทุกคนตอนนี้หนาวเราก็นอนไม่ได้นะครับ แล้วก็เจออะไร ที่ผมไม่ ได้คาดคิดนะครับ ตอนนี้ครับก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะออกไปแล้วก็ใส่รองเท้า แล้วกลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟก็มอดหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้หนาวเกินไปนะผมก็เลยก่อไฟนะครับ อันนี้ผมก็ จะเดินออกไปนะครับ แล้วก็จะเดินกลับบ้านแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ บ๊ายบาย